ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี บรรยากาศแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่จะเดินทางกลับบ้านเนื่องจากวิตกกังวลว่าจะกลับภูมิลำเนาไม่ได้ วันนี้มีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่มาทำงานในราชอาณาจักรไทย รอกลับบ้านเล็กน้อยเนื่องจากไม่ทราบว่าชายแดนปิดชั่วคราว เจ้าหน้าที่ได้ทำความเข้าใจและสร้างความมั่นใจให้แก่แรงงานต่างด้าวเพื่อลดความตื่นตระหนก อีกทั้งทางกัมพูชาก็ไม่อนุญาตให้แรงงานที่มาทำงานในไทยกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยกเว้นรถขนส่งสินค้าที่ยังเดินทางเข้าออกได้ตามปกติ โดยแรงงานต่างด้าวที่มารอกลับภูมิลำเนาส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ชั้นใน มีบัตรอนุญาตทำงานในราชอาณาจักรไทย ทางเจ้าที่ตม.ทหาร สาธารณสุข และจัดหางานได้ชี้แจงว่าการขึ้นทะเบียนขอต่ออายุแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในราชอาณาจักรไทย ทางกระทรวงแรงงานได้ขยายการต่ออายุไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ส่วนแรงงานที่บัตรขาดแล้วก็อนุโลมให้ชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ชายแดนจันทบุรีไม่มีความวุ่นวาย แรงงานเข้าใจและยอมกลับไปทำงานเหมือนเดิม